CBR สองห้าศูนย์ R SP มีดีต่างจากเดิมตรงไหนบ้าง และราคาจะแรงกันขนาดไหน วันนี้เซลล์พี่นกจะพาไปดูค่ะ ไปกันเลย คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะพี่นกจะพาทุกท่านมาพบกับรถที่เพิ่งเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาที่ผ่านมา ซึ่งเป็นตัวที่หลายคนเรียกร้องนะคะ แต่ว่ารถเพิ่งมาถึงโชว์รูมของเรา นั่นคือด้านหลังเลยค่ะ CBR สองห้าศูนย์ R SP ค่ะ CBR สองห้าศูนย์ R SP ที่อยู่ข้างๆพี่นกตรงนี้นะคะ เป็นหนึ่งในห้ารุ่นของรถที่ Honda จัดเป็นเรือธงนะคะ และนำมาเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ถ้าเราย้อนหลังกลับไปนะคะ อันนี้ก็ครบรอบ สอง ปีพอดีค่ะ ที่ สองห้าศูนย์ R วางจำหน่ายในประเทศไทย ย้อนหลังไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ วางจำหน่ายในราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นโฉมที่ผลิตที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็กลับมาเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในงานมอเตอร์โชว์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้เองนะคะ กับ CBR สองห้าศูนย์ R SP ซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้ราคาเบากว่าเดิมนะคะ จับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นแน่ๆค่ะ และก็เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งนะคะ Honda ได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบาย แล้วก็ย้ายฐานการผลิตเจ้า CBR สองห้าศูนย์ R SP นะคะ ไปผลิตที่อินโด ดังนั้นเนี่ยในส่วนของราคาก็ทำราคาให้ต่ำลงมา เพื่อให้ทุกท่านเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ หลายคนอาจจะกังวลว่าแล้วการเปลี่ยนฐานการผลิตนะคะ จากญี่ปุ่นมาเป็นอินโดเนี่ยมาตรฐานต่างๆจะหายไปหรือเปล่า อย่ากังวลเลยค่ะ เนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นผลิตอินโด ผลิตญี่ปุ่น ผลิตที่ไทยนะคะ มาตรฐานโรงงานของ Honda เหมือนกันนะคะ แต่เขาควบคุมมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ แต่เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายต้นทุนในเรื่องของ ในเรื่องของแรงงานต่างๆ ก็จะถูกลง ดังนั้นเนี่ยทำให้สินค้าออกมาดี ออปชั่นเต็มในราคาที่คุณเอื้อมได้แน่นอนค่ะอ่ะ กลับมาคุยกันนะคะว่าในส่วนของ สองห้าศูนย์ R โฉม Japan กับโฉมอินโดนีเซียนะคะ ตัว SP ตัวนี้มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมบ้างนะคะ หลักๆที่เท่าที่พี่นกศึกษามาอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดทุกอนูนะคะ แต่บอกเลยว่าเท่าที่จะบอกไปเนี่ยก็ทำให้คุณตัดสินใจขึ้นง่ายขึ้นแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Assist Slipper Clutch นะคะที่ให้มา Quick Shifter นะคะที่หลายๆคนถามถึงตั้งแต่โฉมก่อนหน้านี้นะคะ ในรุ่นนี้ให้มาทั้งหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในแต่ละตัวนะคะในแต่ละออปชันเนาะทำให้ สองห้าศูนย์ R SP แรงขึ้นขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ ขอเริ่มกับการเปลี่ยนแปลงจุดแรกนะคะ ก็คือในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์ของ สองห้าศูนย์ R SP เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะทำให้ในส่วนของพละกำลังต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่งผลให้ อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ มีแรงม้าที่เพิ่มขึ้นถึง สาม ตัวด้วยกัน จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาที เพิ่มเป็น สี่สิบเอ็ด แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที และก็เพิ่มในส่วนของอัตรากำลังอัดให้ด้วยจาก สิบเอ็ดจุดห้า ต่อ หนึ่ง เป็น สิบสองจุดหนึ่ง ต่อ หนึ่ง นอกจากนี้ในส่วนของแรงบิดก็ให้เพิ่มเช่นกัน จาก ยี่สิบสาม นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที เป็น ยี่สิบห้า นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาทีค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์มีในมีการเปลี่ยนแปลงเสื้อสูบเป็นแบบอลูมิเนียมกระบอกสูบออกแบบใหม่นะคะ เป็น bottom end notching แล้วก็ลูกสูบแบบใหม่เคลือบสารโมลิบดีนัมพร้อมกับขนาดของสลักลูกสูบที่ใหญ่ขึ้น ช่วยให้ในเรื่องของการหล่อลื่นต่างๆนะคะ ดีขึ้นมากๆด้วย นอกจากนี้ในส่วนของเครื่องยังมีการฝัง Assist Slipper Clutch ให้ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าการทำงานของ Assist Slipper Clutch เนี่ยเป็นกลไกการทำงาน สอง อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือตัว Assist ส่งกำลังอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการเสียดสีของชุดคลัตช์นะคะ เวลาที่บีบคันเร่งก็จะเบาขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของตัว Slipper ก็เป็นกลไกที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันล้อล็อกล้อสะบัดกระทันหัน เวลาที่มีการ change เกียร์หรือว่าการทำงานของตัว Engine Brake นั่นเองนะคะ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยสายสปอร์ตสายหมอบนะคะ ที่ขับรถมาด้วยความเร็ว แล้วมีการเปลี่ยนเกียร์นะคะลดเกียร์อย่างกระทันหันนะคะ ในความเร็วที่สูงเนี่ยปกติโอกาสที่แบบล้อหลังจะสะบัดนะคะ แล้วก็มีโอกาสพลิกคว่ำสูงเนี่ยแต่เนื่องจากการทำงานของตัว Assist และก็ Slipper Clutch ตัวนี้นะคะ จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับท่านมากขึ้นนั่นเองค่ะ อ่ะมาต่อกันในจุดที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็ขอข้ามในเรื่องของคันเร่งไฟฟ้านะคะ ซึ่งในตัว สองห้าศูนย์ อาร์ ตัวโฉมอ่า Japan นะคะ ก็มีให้มาอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยจะไม่พูดนะคะ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์บอกเลยว่าจริงๆฟังก์ชันที่ให้มาก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนนะคะ แต่ที่เพิ่มมาในตัว เอส พี ก็จะเป็น หน้าจอนะคะ แสดงการทำงานของ Quick Shifter นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่มุมด้านนี้นะคะ อันนี้จะไม่เห็นเดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูต่างหากนะคะ และก็ยังคงในเรื่องของการขับขี่แบบ สาม โหมดให้เหมือนกับตัว สองห้าศูนย์ อาร์ โฉม Japan นะคะ คือโหมด Comfort โหมด Sport และก็โหมด Sport Plus นะคะ รองรับการขับขี่ได้หลายรูปแบบเลยค่ะ อ่ะตัวที่เปลี่ยนแปลงนะคะในโฉม เอส พี นะคะที่ทาง Honda ให้มาก็จะเป็นในเรื่องของโช้คอัพหน้านะคะ ซึ่งโช้คอัพหน้าเนี่ยเป็น Upside Down นะคะของโชวะเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มมาก็คือให้ในส่วนของความยาวของโช้คเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นถึง ห้า มิล และก็เพิ่มในเรื่องของความแข็งของสปริงนะคะ ปรับความแข็งของสปริงเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้กำลังมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเวลาเบรกอาจจะแบบรุนแรงมากขึ้น โชคอัพในเรื่องของการรับแรงกระแทก ก็ดีไซน์มาเพื่อรับการเบรกที่รุนแรงขึ้นนั่นเองค่ะ อ่ะ ให้ดูในส่วนของแบบโฉมกันด้านหน้ากันนิดนึงนะคะว่าหน้าตาของตัว สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะของเขาก็จะมีในส่วนของอ่าตัวสีใหม่เนาะก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ให้สีดำนะคะ ตัดกันสีสวยมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเขาดูดุมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในส่วนของที่เป็นฟังก์ชันที่ให้เพิ่มมาในตัว เอส พี อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัว Quick Shifter นะคะนี่ในส่วนของ Quick Shifter นะคะที่ให้มาของ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ SP นะคะบอกเลยว่าเขาสะท้อนความเป็นรถสปอร์ตอย่างแท้จริงนะคะ ซึ่งทำให้การต่อเกียร์ของคุณเนี่ยเวลาขับขี่นะคะ ง่ายมากขึ้น สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์นะคะ ก็สามารถแบบงัดขึ้นได้เลยนะคะ ต่อเกียร์ได้อย่าง smooth นะคะ ในเรื่องของการขับขี่ก็จะอ่า smooth มากขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่โปรโมชั่นนะคะ หลายคนดูตั้งแต่ต้นคลิปละ อยากรู้ว่าตัว สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ SP เนี่ยราคาเป็นยังไง แล้วก็โปรโมชั่นเปิดตัวเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วบอกเลยว่าโปรโมชั่นเปิดตัวเนี่ยไม่มีมานะคะ แต่ที่ชาญยนต์ของเรานะคะ มีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ ตัว สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ SP นะคะ เปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะคะ ตัวนี้คุณสามารถเริ่มต้นดาวที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย แต่ถ้าจองนะคะ ของเรา ห้า ท่านแรกนะคะ จองสีไหนก็ได้ ห้า ท่านแรก เรามี cashback ให้คุณมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หรือสามารถเลือกรับได้ค่ะว่าจะเป็นฟรีทะเบียนพรบ ฟรีประกันภัยรถหาย แล้วก็ฟรีกล้อง GoPro นะคะ ชอบ option ไหน ชอบแคมเปญไหน ก็สามารถเลือกได้ ที่สำคัญถ้าใครทักมาที่เซลล์พี่นกนะคะ บอกเลยว่ามีพิเศษให้อีกแน่นอนค่ะอ่ะ แต่สำหรับใครที่หลงไหล สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ ที่เป็นโฉม Japan นะคะ เรามีให้ทั้งสองสีเลย ทั้งสีแดงและก็สีดำ กับโปรโมชั่นโดนๆนะคะ ซื้อ หนึ่ง คันแถม หนึ่ง คันยังมีให้นะคะ คุณเลือกได้เมื่อซื้อ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ โฉม Japan นะคะ สามารถเลือกรับสกูปปี้ไอหรืออ่า Honda Super Cub ได้เลยค่ะนะคะ เลือกคันใดก็ได้ หรือถ้าไม่รับรถเป็นของแถม สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะคะ เปลี่ยนเป็นเงินสดเงินช่วยดาวสูงสุดถึง หกหมื่น บาทด้วยกันค่ะอ่าฟังแล้วอย่ารอช้านะคะ เพราะว่าโฉม Japan เหลืออีกไม่กี่คันแล้วนะคะ ช้าอาจจะหมดได้นะคะสำหรับวันนี้เซลล์พี่นกก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปพร้อมกับเจ้า สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ SP คันนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ